แกมันน่าสมเพช เธอมันอันธพาลสวยแค่เปลือกนอก กล้ามากนะ ฮะ เขาน่ารัก ฮะ นี่ก็ชอบแซมเหมือนกันเหรอ เขาเป็นของฉัน มาตัดสินกันแบบผู้ใหญ่เถอะ ถ้าแซมเลือกฉันเธอก็อย่ามายุ่งกับฉันอีกตลอดไป ถ้าเขาเลือกฉันแกก็ต้องเป็นคนรับใช้ฉันจนกว่าจะเรียนจบ ฉันรู้วิธีคว้าใจหนุ่ม เขาไม่มีทางละสายตาจากฉันหรอก
Wow!
คอยดูเถอะแซมแม่จะออกล่าแล้ว ฉันไม่รู้วิธีเอาชนะซาบรีนา ต้องจำให้ได้ว่าแซมอินกับอะไร เขาชอบอะไรนะ จริงด้วย แซมชอบครัวซอง ฉันจะอบครัวซองที่อร่อยที่สุดในโลกให้เขา หวังว่าเขาจะชอบนะ ก็แค่ต้องเอาให้กับมือ ไงแซม
ไง
ฮะ นี่ไม่สังเกตเลยเหรอว่าฉันเปลี่ยนไปน่ะ เฮ้ยเขินแทนเลยอะ อย่าขี้แพ้จะต้องเสียใจกับทุกอย่าง
ว้าว ครัวซอง
เขากินมันแล้วคงชอบแน่เลย นี่คิดว่าจะชนะใจผู้ชายด้วยขนมปังโง่ๆงั้นเหรอ
ข้อความ อ้าว
ชอบครัวซองของฉันหรือเปล่า
อาสบีนา นี่เธอทำเองงั้นเหรอ ขอบใจนะ อร่อยมากเลยล่ะ
ฉันดีใจที่นายชอบมันนะ ฉันน่ะนั่งอบทั้งคืนเลยล่ะ ฉันแค่อยากให้เขาชอบฉันนะ ต้องตั้งสติให้ว่าง ไงทุกคน ฉันสเตลล่านะ พบกับ How to ชิงผู้ชายกลับคืนมา ได้ผลไม่ว่าจะเป็นใครขั้นแรก สบตา
เอ่อ
ขั้นสอง ยิ้ม จากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ผู้ชายชอบผู้หญิงที่ยิ้มกว้าง ขั้นสาม ออกเดทในสถานที่ที่ไฟสลัว สร้างบรรยากาศที่โรแมนติก ขั้นสี่สัมผัสโดยบังเอิญ หนุ่มๆเขาชอบแบบนั้น ห้า มอบของขวัญที่หอมหวาน ช็อกโกแลตเป็นตัวเลือกที่ perfect และอย่าลืมกลับไปที่ข้อสอง รอยยิ้มคือหัวใจสำคัญเลย ฮะ ฉันรู้วิธีมัดใจเขาให้อยู่ในกำมือ ความอิจฉา เขาจะต้องหึงทันทีที่เห็นฉันอยู่กับคนอื่น เข้ามาแล้ว นายดูดีจังเลยอะ
ขอบใจ เธอก็เหมือนกัน
เชอะ ฝันไปเถอะ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ เขากล้าเมินฉันได้ยังไงกันเนี่ย มันยังไม่จบ ว้าว
ลืมอะไรหรือเปล่าล่ะ
อ่ะฮะ และอย่าลืมนายตกหลุมรักกับฉัน
ใช่แน่นอนสิ
เขามาแล้ว ในที่สุดเขาจะต้องตายเพราะความอิจฉา
เฮ้ย โย่ เนะฉันไม่รู้เลยว่านายย้ายโรงเรียนมา ดีใจที่ได้เจอเพื่อน เป็นไงบ้าง เห็นแผนที่ใหม่ใน Fortnite หรือยังล่ะ
นี่มันแค่จุดเริ่มต้น ฉันไม่ยอมให้ใหญ่ขี้แพ้ชนะหรอกนะ ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงอะรู้ต่างกันมากเลยล่ะ จริงด้วย
คว้างได้สวยอะ
นายคงคิดว่าฉันเพี้ยนมากๆเลย
ไม่ เธอน่ารักตั้งหาก ขอบใจสำหรับครัวซองนะ
นายรู้ว่าเป็นฉันเหรอ
<laughs> แน่นอน ฉันเรียนทำอาหารกับซาบรีนา สิ่งเดียวที่เธอทำคือสั่งแกร็บฟู้ด
ได้เวลาใช้ไม้ตายละ ฉันจะทำให้เขารู้สึกเป็นเหมือนฮีโร่ มีใครอยู่ไหม ว้าย ฉันได้ยินว่านายมีฝีมือในธุรกิจสีเทาอะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่แค่อยากให้นายปล้นหลอกๆฉันจะยืนอยู่ในห้องโถงโรงเรียน ทันทีที่แซมโผล่มานายก็ขโมยกระเป๋าฉัน แซมจะเล่นบทฮีโร่เขาจะต่อสู้กับนายและปกป้องฉัน อ๋อจริงด้วย
เข้าใจแล้ว
หลังจากที่เขาต่อยนายส่งกระเป๋าให้เขาและหนีไปเขาจะเอากระเป๋ามาคืนให้ฉันจากนั้นก็จะจูบฉันเพื่อรักษาแผลใจ เออ เจอกันพรุ่งนี้นะ เขาต้องเป็นของฉัน ช่วยด้วยช่วยด้วย
เริ่มหรือยังอะ
ตายแล้ว
นี่ของเธอระวังตัวด้วย
ขอบใจ อุ๊แซมเมื่อวานนายช่วยฉันไว้ฉันมีของขวัญเล็กๆให้นายด้วยนะ
อืมขอบใจแต่เธอไม่จำเป็นต้อง ฮะ
นายจะเล่นเกมเท่าไหร่ก็ได้
มันแพงเกินกว่าจะมอบให้เป็นของขวัญนะสิ
ไม่สำหรับฉันเลยแต่มันต้องมากับข้อแม้หนึ่งข้อนะ
มันคืออะไรอะ
นายต้องเป็นแฟนกับฉัน
ฮะ
ไม่ต้องเป็นจริงแค่ทำให้ยายอีวี่มันเชื่อน่ะ เราพนันกันไว้ถ้านายเป็นแฟนฉันยายนั่นจะต้องเป็นคนรับใช้ฉันจนกว่าจะเรียนจบน่ะ นายคิดว่าไง
เป็นไอเดียที่เจ๋งมาก
นายมาที่นี่ทำไม
ผมอยากเจอคุณนะ
มาเพื่อทำร้ายฉันแบบนั้นหรอฉันได้ยินทุกอย่างที่นายพูดนายตกลงเดทกับซาบรีนาเพื่อให้ฉันกลายเป็นทาส
ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดหรอกนะ เป็นไอเดียที่เจ๋งมาก
จริงเหรอ
สำหรับคนที่ไม่มีหัวใจ นั่นแย่มากซาบรีนา
อีวี่ก็แค่ใหญ่ไร้ตัวตนไม่มีใครแคร์นางหรอก
ฉันแคร์เธอน่ารักใจดีมีเมตตาไม่เหมือนเธอ
นายน่ะแพ้แล้วฉันจะเก็บนี่ไว้ฉันไม่ต้องการขี้แพ้แบบนายหรอก
มันก็ลงเอยแบบนั้นแหละ
ฉันขอโทษนะที่คิดว่านายยอมตกลงไปกับแผนของซาบรีนา
ผมขอโทษที่ใช้เวลาตั้งนานกว่าจะสารภาพความรู้สึกในใจ